1วันในกรุงเทพทำอะไร
เริ่มนั่ง BTS มาลงสยาม เดินต่อมาตึ๊กๆท่าเรือหัวช้างนี่ทางเข้าโอ้โหสุดจะอยู่นี้ เธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจ โอ้โห จอดขึ้นค่ะ 12 บาท นั่งไปสักพัก ฝนตก ถึงที่หมายฝนตกแรงมาก
ไม่สนค่ะ ไม่มีอะไรขัดขวางวันหยุดกูได้ อะ เอออะอู้วิ่งบ้ามปิดเหรอ
ใช่จ้ามันปิด
แล้วก็วิ่งตากฝนข้ามกลับมา ตรงนี้โอเค เดี๋ยวหาร้าน คาเฟ่ กูว่าไม่ใช่ละกูว่าพายุอยู่บนหัวเรา คือแสงมาปุ๊บมาพร้อมเสียงอะไอ้เหี้ยแล้วมันดังปังปังอะ กูว่าไม่ใช่ละ คือฝนหยุดเราไม่ได้ ถ้ามันไม่แรงพอ อันนี้แรงพอละไอ้เหี้ย
เนื่องจากกำลังจะเกิดแต่โดนฝนคุมกำเนิดก่อนแล้วก็เลยหาคาเฟ่ริมคลองนั่งนะคะ เลือกร้านนี้เพราะว่าอะไร เพราะมันมี outdoor ค่ะโซจึงคือหาที่นั่งวาดรูปแต่ละมุมนี้มันเกรเวอร์
นี่นะคะ วิวนี้ แล้วก็เห็นยอดปราสาทภูเขาทองหน่อยนึง เรียบเลยท่าเรืออยู่ตรงนั้นนิดนึง แล้วก็เดินมาหน่อยนึงก็จะมาเจอกับร้านนี้นะคะ เราจะไปกันต่อ เดินถนนสายนี้ไป เพราะว่ามันจะไปถึงเจริญกรุงป้าแล้วก็จะเป็นตลาดน้อยต่อ ก็จะเป็นพวกไม้อัดไม้แปรรูปอะไรอย่างนี้ อยากเดินเข้าไปดูนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะแบบ เดินเข้าไปดูในฐานะอะไร เพราะว่าไม่ใช่ลูกค้าแล้วหนึ่ง รอไฟแดงจ้า ยุคเก่าของจริงว่ะ สวย เฮ้ยทางเดินดีอ่ะ กูตกใจมากคือก่อนเดินเลี้ยวเข้ามามีป้าคนนึงคือถอดรองเท้าแล้วก็ยืนมองกูอะคือถอดรองเท้าถือข้างหนึ่งแล้วก็ยืนมองกูใช่ไหม คือแบบ แล้วก็เดินผ่านมาแป๊บหนึ่งแล้วพอ ถัดจากป้าปุ๊บมีผู้ชายคนหนึ่งกูเดินผ่านมาแล้วนะเขาก็ทักกูหนังสืออะไรอ่ะ กูก็หันไป เขาบอกว่าหนังสืออะไรอ่ะขอกระดาษแผ่นหนึ่งได้ไหมกูก็เลยบอกว่าอ๋อได้ค่ะเป็นหนังสือวาดรูปเฉยๆค่ะ ซอยนี้ปลอดภัยใช่ไหมแต่ก็ดูไม่ได้มีอะไรอันตรายนะ ที่เดินอยู่คือ หา พระนครออนโอ่งอ่างอ๋อ this is คลองโอ่งอ่างเหรอ แบบว่าได้ยินมานานแล้ว เท่ว่ะ เท่ว่ะ คือเพิ่งกินชาไทยไปแก้วหนึ่ง เท่ว่ะ
ตามนั้นกินไปแล้วแก้วหนึ่งก็กินอีกแก้ว
ได้ไวมากจริง เดินขึ้นบันไดได้3ก้าว
mood ร้านนะ as you see เลยคือแบบว่ามัน unique มันไทย มันเก๋มันโอเคนะ มัน outdoor แล้วก็มี indoor เราว่ารูปนี่พรสวรรค์เวอร์นะมุมถ่ายรูปเยอะมาก สิ่งที่ unique เลยคือเนี่ย พวกเครื่องประดับงานไม้กับต้นไม้เลิศ
วาดเสร็จก็เอาให้พี่พนักงาน เอ้ย ร้านนี้ หนา โอเคก็ดี ไปกันต่อ
เดินเล่นวนๆ จนกลับมาตอนมืด ลุงคนนี้ยังอยู่ที่เดิม
ลุงยังนอนอยู่ที่เดิม ก็เลยเดิน ซื้อ ไก่ ตับ หนังไก่กับข้าวเหนียว น้ำจิ้มแจ่วที่ร้านตรงนี้ โอเคเอาให้เรียบร้อยแล้ว คือกูก็เดินเข้าไปถามว่าคุณลุงคะสวัสดีค่ะ กินข้าวหรือยังคะ ยังครับกูก็ยื่นให้หนูซื้อมาฝากค่ะ จบเจออีกหนึ่งเมื่อกี้ดีนะกูมีทาร์ตไข่อยู่2อันที่ก็ให้เงินลุงไป40เหมือนเดิมกินข้าวหรือยังคะยังเลย แต่ว่าคุณลุงให้พรด้วยคือทุกคนให้พรกู น่ารัก คือกูซึมมันไม่ได้มีแค่นั้นเดินมาเรื่อยๆมันก็มีอีกเยอะบางคนแบบไม่มีอะไรติดตัวเลยคือย่านท่องเที่ยวสุดๆ โอ้ยแอม boost energy ปล่อยวางช่วยได้เท่าที่ช่วย โอเคอย่างน้อยก็มี3คนที่ได้กินข้าวเย็น ถึงเยาวราช เดินผ่านพอ อยู่แค่ตรงนี้พอ ตอนนี้กูถามคนแปลกหน้ากินข้าวหรือยังไป6คนแต่กูยังไม่ถามพ่อถามแม่กูเลยว่าแล้วก็โทรไปก่อน